สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Hotel Renovator นะครับเพื่อนๆ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูว่ามันมีผีด้วยนะครับเนี่ยครับเห็นทางขวามือไหมครับ Room หนึ่งศูนย์หก นะครับ Haunted Room เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆหนึ่งศูนย์หก นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวพามาดู นี่ หนึ่งศูนย์หกอ้ออยู่ด้านนี้นะครับ หนึ่งศูนย์หก นี่เลย สยองนะเพื่อนๆบอกไว้ เราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อนๆ ก็คืออุปกรณ์พิเศษนะครับ Special Item ซึ่งเราจะเอาไว้ จับผีนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์จับผีเดี๋ยวหากันนะครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์จับผีมันราคาค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนๆ สองพัน บาทเลยอะ เนี่ยครับเจอละ เนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับผีมาแล้วเพื่อนๆ เราต้องดักไอ้เจ้าเครื่องนี้เอาไว้นะครับ ดูดิ ไปไหนแล้วอะ ต้องดูดมันให้ได้นะครับ เนี่ยครับ ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นร่วมด้วยนะเพื่อนๆ พยายามดูดมันมาให้ได้ ให้มันเข้ามาในเครื่องนี้นะครับ
Wow, that was scary.
เรียบร้อยจับได้แล้วนะครับเพื่อนๆ
Thanks.
นี่จากเครื่องที่ราคา สองพัน นะครับเพื่อนๆเราซื้อมาแล้วถ้าเราขายไปมันจะต่ำกว่า สองพัน นะครับเพราะมันจะมีค่าเสื่อมแต่ถ้าเราซื้อมา สองพัน แล้วเราสามารถจับผีเข้ามาอยู่ในกล่องนี้ได้มันราคาจะอัพมาเป็น หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับมันทำให้เราได้กำไรเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย sell นะครับ ก็คือให้กดเมาส์ซ้ายค้างเอาไว้นะครับมันจะ sell นะเห็นไหมครับ ตรง room หนึ่งศูนย์หกทางขวามือครับ Haunted Room มันจะเขียนว่า sell the container with the capture ghost inside นะครับ ซึ่งก็คือให้เราขายตัวที่จับผีตัวนี้นะครับเพราะว่ามันมีผีอยู่ด้านในอยู่แล้วนะครับถ้าเราขายมันจะได้ราคาเนี่ยครับ Ghost Trap หนึ่งหมื่น บาทเลยอะเพื่อนๆ หนึ่งหมื่น เหรียญน่ะ พระเจ้าช่วย กำไรเห็นเห็นเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าห้อง สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง และ สองศูนย์สี่ ใกล้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะเตรียมห้อง สองศูนย์หนึ่ง ให้กับซีรีนนะครับแล้วก็ห้อง สองศูนย์สอง ให้กับเพื่อนๆในวงเขานะครับแล้วก็ห้อง สองศูนย์สี่ จะเป็น guitarist นะครับก็คือนักดนตรีที่ ใช้กีตาร์เป็นหลักในการเล่นดนตรีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ ดำเนินการ มีการ renovate นะครับ ชั้นที่สองห้อง สองศูนย์หนึ่งสำหรับเซรีนนะครับ แล้วก็ สองศูนย์สองสำหรับ composer ก็คือ เป็นนักเขียนเพลงนะครับ แล้วก็ห้อง สองศูนย์สี่สำหรับสำหรับ guitarist ก็คือเป็นนักดนตรีกีตาร์นะครับ ที่เล่นกีตาร์ในวงของเซรีน เนี่ยครับ อันนี้ที่ผมทำเป็นห้อง สองศูนย์สอง ก็คือนักแต่งเพลงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ห้องนี้ผมจะทำออกแนวโทนสีดำนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ จะออกเป็นโทนสีดำ เป็นห้องแต่งเพลง กีตาร์ตัวนี้อ่าเปีย โนตัวนี้นะครับ
Can you hear that? It must be that crazy hen again. She's on one of the hotel floors. See if you can find her.
อะไรละไก่นะครับ มันชอบเข้ามากวนโรงแรมนี้มากเลยนะ ไก่นะครับ เหมือนเป็นลูกค้าประจำของที่นี่แหละ อ่าห้องนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะทำลายเปียโนนี้ได้นะครับ มันเก่าแล้วผมกะจะเอาออกนะ แต่ว่าเหมือนกับว่ามัน fix ตายตัวไว้ให้สำหรับ composer คือนักแต่งเพลงนะครับ เพื่อนๆเราก็เลยไม่สามารถที่จะรื้อเปียโนนี้ออกได้นะครับ ตอนนี้ผมทำห้องนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับนักแต่งเพลงนะครับ นี่จะออกโทนสีดำไอ้ด้านนี้ที่เพื่อนๆเห็นออกจะสีหวานๆหน่อย ที่ไม่ไม่ออกแนวโทนสีดำที่ผมตั้งใจไว้ อันนี้ห้องนี้พี่แม็ปซี่เป็นคนทำนะครับเพื่อนๆ กับห้องน้ำนี้นะครับ แต่ห้องน้ำพี่แม็ปซี่ทำเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นไปด้วยในตัวเลยนะครับเพื่อนๆ ดูแบบแล้วของจัดเต็มมากนะครับ ของจัดเต็มจริงๆ แล้วค่อนข้างจะเยอะนะ <laughs> ของเยอะมาก ของหวานๆสไตล์น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเยอะนะครับนะครับ อันนี้พี่แม็ปซี่ทำเองนะครับ ห้องนี้ โอเค นะครับของผมจะเป็นโทนออกสไตล์สีดำนะครับ แล้วก็แต่ง คือเน้นความหรูหราเป็นหลักนะครับเพื่อนๆ เน้นใช้ของราคาค่อนข้างสูงนะครับ พยายามให้มันดูหรูหราอ้าวตรงนี้ไม่มีเก้าอี้ เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้มาวางไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเก้าอี้ตรงนี้สำคัญนะครับ เนี่ยครับ โอเค วางเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับเอาไว้เป็นกระจกสองหน้านะครับเพื่อนๆ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการกดสเปซค้างไว้นะครับ เพื่อที่จะจำหน่ายห้องนี้นะครับ ก็จะทำให้นักแต่งเพลงเขาสามารถที่จะเข้ามา ใช้บริการห้องนี้ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือ before and after โอ้ผมได้ดาวร่วงลงมาอย่างนี้แสดงว่าคือการ up level นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเป็น before กับ after นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือห้องรกมาก แล้วทางขวามือคือห้องที่แต่งเสร็จแล้วนะครับ ทางซ้ายมือนี่ก่อนก่อนตกแต่งนะครับ เพื่อนๆ ก่อน renovate เนี่ยครับ แล้วก็ book the room ก็แสดงว่าเราจำหน่ายห้องนะครับ เรียบร้อย อุ้ยได้สามดาวแล้ว นี่ new level new quality unlock แล้วนะครับเพื่อนๆ เฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งหลายแหล่ก็มีการปลดล็อกนะครับ นี่ดูดิเยอะมากเลยเพื่อนๆ ปลดล็อกใหม่แล้วนะครับ โอ้โห ผมชอบไอ้ตัวที่ว่ามันเป็นเอ่อคล้ายๆกับ เหมือนเป็น statue อะครับเพื่อนๆ เป็นรูปปั้นนะครับ รูปปั้นมันค่อนข้างจะหรูหรา แล้วมันมีนี่เป็น อ่า เหมือนเป็นกระเบื้องรูปแบบใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับ โอ้โซฟา โซฟาแบบโห โซฟาชุดใหญ่นะครับเพื่อนๆ สวยมากเลย เนี่ยครับ มันจะบอกเราเลยว่าคร่าวๆเนี่ยในแต่ละหมวดเนี่ย มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ อันนี้วนรอบเดิมแล้วนะครับ มีโถส้วม มีอ่างอาบน้ำใหม่ มีที่ล้างมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็ที่ผมสนใจก็จะเป็นพวกเตียงโซฟา แล้วก็พวกอ่าหุ่นปั้นนะครับ พวกรูปปั้นต่างๆ โอเค got it นะครับ ก็คือเราทราบแล้ว นี่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเปิด
Have I told you already you're a born interior designer?
นี่เราพร้อมแล้ว เอ้า
This is a masterpiece.
เนี่ยครับ เรา สู้กับไก่นะครับ
Looks like she's challenging you to a dice duel.
เพื่อนๆ อีกละ
Good luck.
ก็คือไก่เนี่ยมันชอบกวนเรานะครับ เราต้องโยนทายเต๋ากับมัน ดูว่าใครชนะ ผมได้สามนะ ไก่ชนะนะครับ ไก่ได้สี่
Have I told you already you're a born interior designer?
มันขี้โกงอะ
This is a masterpiece.
<laughs> บอกเลยว่าไก่ขี้โกงนะเพื่อนๆ โอ้ไก่ชนะอีกแล้วเห็นไหม คือถ้าไก่ไก่ชนะเรานะครับ ก็ผมไม่ แน่ใจเราเสียตังค์หรือเปล่า
The hotel is full. I think this is the right time to open the spa section on the third floor.
แต่ว่าถ้า เราชนะไก่ เราได้ตังค์นะครับ นี่เท่ากันเสมอกันนะครับ เสมอกัน นี่ความหวังยังพอมี ไป โอ้ยหนึ่งแพ้แน่นอนครับ โอ้ยเท่ากันอีก เออ อ่ะ จริงๆผมว่ามันโกงนะ ห้า เดี๋ยวดูซิ นี่เราชนะนะครับ ไก่ได้สอง เอามาซี่มาซี่มา
Oh no, she bit you this time.
มาซี่ อ๋อ ก็คือโยนแค่นี้นะครับเพื่อนๆ
Try again.
นี่ อันนี้คือห้องโถงชั้นสองนะครับ ที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะอลังการงานสร้างมากเลยเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ เจจิววางไว้แบบเยอะมาก รูปปั้นนะครับเพื่อนๆ พยายามจัดให้มันหรูหราที่สุดนะครับ ผมชอบอ่าเครื่องเครื่องเรือนหรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ที่ออกเป็นทองเหลืองนะครับเพื่อนๆ มันสวยมากเลย มันอยู่ในหมวดของ Palace นะครับ เนี่ยครับ อยู่ในหมวดนี้เพื่อนๆ เนี่ยครับ Palace Furniture นะครับ ก็คือเฟอร์นิเจอร์ของพระราชวังนะครับเพื่อนๆ อ๋อ อ๋อ ข้างล่างนะครับ โอ้โห มันมีให้ make room functional hall make room functional changing area แล้วก็ repair sauna นี่มี sauna แล้วนะครับ make room functional terrace นะครับ แล้วก็ repair pool เฮ้ย มีสระว่ายน้ำด้วย ชั้นสามยังไม่เปิดนะครับ เอ้า ได้แล้วนี่ไง อ๋อ เป็นห้องซาวน่านะครับเพื่อนๆ ชั้นสามนะครับ โห พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้า อืม เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสามกันเพื่อนๆ ชั้นสามเป็นห้องซาวน่านะครับ แล้วก็ สระว่ายน้ำด้วย ว้าว เป็นฮอลล์ด้วยนะครับ ก็เหมือนเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ เดี๋ยวดูก่อน ว่าจริงหรือเปล่า นี่เราขึ้นมาชั้นสามแล้วนะครับ เพิ่งปลดล็อก นี่ โอ้ จริงๆด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ชั้นบน อ๋อ โอเค นี่สระว่ายน้ำนะครับ โอ้ สภาพเย็นมาก เย็นจริงๆเพื่อนๆ นี่คือพูลนะครับ เป็นพูลสระว่ายน้ำเลยอันเนี้ย โอ้ สวยจริง ต้องรีโนเวทใหม่หมดนะครับเพื่อนๆ ปูกระเบื้องอะไรใหม่หมด แต่ไม่รู้ว่าจะเดินเครื่องยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ห้องอบซาวน่า ห้องซาวน่านะครับ คือตรงนี้ อยู่ติดกับโซนสระว่ายน้ำเลยเพื่อนๆ อ๋อ โอเค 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 อุ๊ย ไข่ <laughs> ไข่ทองคำนะครับ ก็ได้หลักหมื่นแล้วล่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นโลโก้ของที่โรงแรมเรานะครับ ผมเลือกลายโลโก้ สวยดีนะ โอ้ เจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าสวยจริง อันนี้คือด้านนอกนี้ออกไม่ได้เนาะ อ๋อ โอเค เนี่ยเพื่อนๆรื้อของพวกนี้นะครับ ของบางทีบางชิ้นขายได้นะครับเพื่อนๆ อย่างเช่นพวกรูปปั้นอันเล็กๆเนี่ยนะ พวกนี้นะครับ ขายได้เห็นไหมครับ ถ้าจิ้มเข้าไปเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ให้ให้ไอ้ไอ้ลูกกลมๆอันเล็กๆครับ เป้าเนี้ยชี้ตรงสิ่งของนั้นนะครับ แล้วถ้าขึ้นราคาเห็นไหมเพื่อนๆ เจ็ดสิบห้าเหรียญนะครับ เพื่อนๆกดขายได้เลยนะ อย่าทุบทิ้งนะครับ เสียดาย เพราะว่ามันสามารถเอามาเป็นเงินได้นะเพื่อนๆ เป็นเงินขายได้นะครับ เนี่ยบางทีกระเป๋าพวกเนี้ย เวลาเราทุบๆมันเนี่ย มันมีของมีค่าออกมานะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อห้องน้ำ
Time for the sauna. First, you have to fix those showers and the changing room.
อืม นี่ห้องอบซาวน่านะครับ อุ๊ย ไข่อีกแล้วเหรอ ไข่จริงๆด้วยเพื่อนๆ โห มีสองฟองเลยอะ นี่เรา repair ได้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้ยัง repair ไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ renovate นะครับ เราต้อง renovate ก่อน โอเค นี่ อันนี้ห้องน้ำรวมแน่เลย เพราะว่าเวลาเราใช้สระว่ายน้ำก่อนลงสระหรือหลังลงสระอะไรเงี้ยเรามาอาบน้ำนะครับ อ๋อ ข้างบนเป็น pool นะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นอบซาวน่า มันบอกให้ repair pool บอกให้ repair pool repair ไง เออแค่นี้เองเหรอ เอ้ย ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย จะ repair ได้เลยเหรอ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ ยัง เออ เพราะว่าเรา เราไม่ได้ ยังไม่ได้แก้อะไรตรงนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้แบบปัดกวาดเช็ดถูให้มันดีเลยอะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูอีกทีนึงนะครับ เกี่ยวกับการเปิดสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องอบซาวน่านะเพื่อนๆ อันนี้ชั้นสามของโรงแรมแล้วนะครับ ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นสุดแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีอยู่เท่านี้ ใหญ่มาก นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นห้องพักนะครับ ห้องพัก ห้องพัก เพื่อนๆ อะไรอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> โอ้ โอเค นี่เหมือนห้องนั่งเล่นเนาะ เหมือนเป็นห้องนั่งเล่นนะครับเพื่อนๆ เนี่ยแจกันพวกนี้ขายได้นะครับ เห็นไหมครับ ห้าสิบเหรียญ เพื่อนๆอย่าทุบทิ้งเล่นนะครับ เสียดาย เอ้ยไข่อีกแล้ว ฟองที่สาม โอ้โห มีถึงสามฟองเลยอะ นี่นี่ อันนี้ก็ขายได้นะครับ อ๋ออ๋อ อันนี้เป็นขยะ โอเค ขายไม่ได้ครับเพื่อนๆ รูปบางทีก็ขายได้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆอย่าทุบเล่นเด้อ มันเสียดายนะครับ Old Painting ก็คือรูปภาพเก่านะครับ ต้องสองร้อยห้าสิบเหรียญนะเพื่อนๆ ไม่ธรรมดาเลยอะ แต่บางทีผมก็เผลอทุบทิ้งไปหลายอันเลยนะครับ นี่นี่รูปเก่าพวกนี้ โอ้โห Old Painting นะครับเพื่อนๆ เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะ เราก็เอาอันเก่านี่แหละครับ มาวาง เพราะว่ามันดูแล้วมันขลังดีนะครับ มันขลัง มันเป็นของเก่าอ่ะเพื่อนๆ อืม เนี่ยกระเป๋าบางทีมันมี มันมีของมีค่าอยู่นะครับ มันเป็นห้องใช่ไหมเนี่ย ห้องพักนะครับ ห้องพักอ๋อ มันจะมีหรูกว่านี้อีกเหรอเนี่ย งงเหมือนกัน เอ้า jewelry box มีในนี้ด้วยนะครับ กล่องใส่เอ่อพวกอัญมณีนะครับเพื่อนๆ แสดงว่าเป็นของมีค่าดิ ใช่ใช่ โอ้กระจกนี้สวยมากเลยเพื่อนๆแต่มันแตก ทรงมันสวยนะครับ นี่รูปภาพเก่าอีกแล้ว โอเค มันก็มีประมาณอาเจวเวลรี่นี่เจวเวลรี่อันหนึ่งนะครับ นี่ขายได้ยี่สิบห้าเหรียญนะเพื่อนๆ ไม่ธรรมดานะครับ โอเคอยู่ เอ้า มีไข่ มีไข่อีกแล้วนะเพื่อนๆ นี่นี่แอบซ่อนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ โอ้สี่ฟองเลยอะ สี่ฟองนี้แสดงว่าฟองละหมื่นแล้วนะครับ ก็สี่หมื่นเหรียญแล้วเพื่อนๆ ว้าว เยอะมาก นี่นี่ตรงนี้แอบไปฟองหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แต่ยังไม่เก็บนะ เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ชั้นที่สามนี้ผมเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ก็คือมีการ up level นะ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าชั้นที่สามนี้มีเป็นห้องอบซาวน่านะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นห้องพักด้วยนะครับ ห้องชั้นบนนี้ผมคิดว่าน่าจะหรูที่สุดแล้วล่ะเพื่อนๆ ดูแล้วโอเคสุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับเพื่อนๆในความหมายก็คือเราเวลาจะอาบน้ำจะลงสระหรือว่าขึ้นจากสระเราก็อาจจะมาล้างเนื้อล้างตัวตรงนี้นะครับ แล้วนี่ห้องอบซาวน่าอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่แล้วก็ นี่จะเป็น เนี่ยครับ เป็นพูลนะครับ ก็คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะเพื่อนๆนี่ฝนตกนะครับ <laughs> ผมทำอะไรไม่ได้เลย ผมต้องเข้าไปก่อน ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์ห้องนี้ให้หมดเลยนะครับ แล้วเราค่อย มา renovate กันใหม่นะครับเพื่อนๆ แล้วมาดูกันว่าเราสามารถเปิดใช้งานได้ไหม ทั้งห้องอบซาวน่าแล้วก็ ทั้งที่ว่าเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ในส่วนของ อ่าที่ว่าเป็นห้องพักที่นี่ด้วยนะครับ ชั้นนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับมาโม Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ